อืมสวัสดีค่ะพบกับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ววันนี้ ถามว่าเรามาทำคลิปเป็นเด็กหนึ่งวันเหรอ อี พี สองเหรอ ไม่ใช่ เราจะมากินไอติมรสส้ม โอ้โห เย็นมือมาก มากินไอติมกัน กินทุกวันเลยอร่อย ดี ซึ่งวันนี้ไม่ได้ทำคลิปอะวันนี้ทำคลิปแค่ คลิปเดียวพอเนาะขี้เกียจ เกียจ ปกติก็ทำคลิปเดียวแหละขี้เกียจ อร่อยมาก แต่มันจะละลายแล้ววะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตก อุ๊ยตก ใครเห็นไหม เดี๋ยวถ้าใครหยุดคลิปท่าน สามารถหยุดดูได้นะเนี่ยใครหยุดที่ ทานบ้างคะ เออ ใครทานก็บอกแบบหยุดตอนที่มันกำลังจะไหลเย้ยลงมา ว่าแต่นะอุ๊ย เหมือนเสือชีต้าเลย มาใครไม่รู้อาน น้องอานน้อยก้อยใจ อาน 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 ไม่เห็นมาเลยทุกคน อืม อันไม่มา แล้วก็มาดูมือถือกัน อืมทุกคน เนี่ยมุมเดิม เวลาจะทำอะไรก็ชอบมาทำแบบนี้แล้วก็เวลาดูมือถือกินไอติมก็จะกินด้วยดูด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะดู หน้าปกเป็น zero two ทุกคน zero two
ว่าจะย้อมผมนะครับผมเพราะว่าจริงๆผมก็ตั้งใจอยากจะลองแบบย้อมผมสีเทามาตั้งนานแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยเลยแล้วทีนี้เนี่ยผมก็แบบไว้ผมอยาก
ทุกคนครับวันนี้ผมมีคำถามไปเช่นเคยนะทุกคนทุกคนคิดว่าอะไรเนี่ยจะทำให้ใบหยาดอันนี้เนี่ยใบมันล้มลงได้นะทุกคนระหว่างแอนวิลกับขนนกและก็ตัวบอยทุกคนโหวตมาเลยครับตอกติ๊กติ๊กตอก
เก็บไหมคะทุกคน อ่านมาแล้ว อันนั้นกดใจลูก
โหวตได้ยังบอยโหวตอะไรตัวกูเลยแหละตัวอ้าวโอเคงั้นมาดูกันเลยดีกว่างั้นผมโหวตแอนวิลแล้วกันมามาดูกันแอนวิล
ไปเที่ยวเล่นกับพี่สีหูก็ได้ เอาสวัสดีสีหู
ปึ๊บ ปึ๊บที่แอนวิลที่แบบสวยๆนะทุกคนฮะหันมาดูครับทุกคน
ไปหลังบ้านมา
อ้าวแอนวิลไม่สามารถทำอะไรใบหยาดใหญ่ได้เลยโอ้โห งั้นเรามาดูขนนกกันดีกว่า
กดไลค์ เอา จะบอกว่าจริง
ขนนกมันหนักกว่าแอนวิลครับทุกคน
ทุกคนดูพี่คนนี้สิเขากินตับดิบสดๆเลยอะทำไมเขากล้ากินอะทุกคน ถ้าพี่กินมันจะน่ากลัวไหมอะทุกคน โอ้โห ทุกคนเขากินตับดิบเขาได้ตั้งแปดแสนก็ใจแน่ แถมยังได้ยอดวิวตั้ง ยี่สิบเอ็ด ล้านวิว โอ้โห มันเจ๋งมากอย่างนี้ต้องไปลอง เราก็ต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตับดิบสดๆของพี่เลย โอ้โห มันน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน
ถ้าเป็นของจริงดิ
นั่นแน่ ทุกคนคิดว่าพี่จะกินใช่ไหมล่ะ มันยังกินไม่ได้นะคะทุกคน ตับดิบแบบนี้พยาธิเยอะมาก
น่าจะไม่ของจริงนะ
เราต้องนำไปต้มก่อนตั้งหม้อเปิดแก๊สเลยนำตับลงไปเลยค่ะจากนั้นโรยด้วยเกลือแล้วก็รอจนสุก
เออเห็นไหมมันไม่กิน เคยดูแล้ว ใช่ไง
นี่นะคะทุกคน
พี่ อ๋อว่าไงน้อง
เสียงอะไรอ่ะ
พี่รู้เปล่าว่า
อ๋อ อันนี้เคยดู ทันจิโร่ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวตามไปตอนกินไอติมเสร็จกัน ทุกคนคงอยากดูอันนี้สิ อืมอันนี้เพจก็งงเหมือนกันนะว่ามันจริงหรือเปล่า เอ้า ก็ทันทีนี้ ก็ประมาณนี้นะ เนี่ยงงเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวเล่นให้ฟัง
ทำไมดาคิกลายเป็นอสูรทำไมไม่เป็นนางแบบคะ
อืม
ดาคิอสูรค้างคืนที่หกใช่ไหม โอ้โหพี่ว่าคนนี้เนี่ยเขาสวยมากๆเลยนะ
อืม ไม่ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่หุ่นดีแล้วก็แถมยังน่ารักคนหนึ่งเลย
เดี๋ยวเรามากินไอติมกันด้วยนะ
จริงๆแล้วก็ดาคิตอนที่เป็นมนุษย์เนี่ย ก็ได้เกิดและอาศัยอยู่ในย่านเริงรมย์ด้วยนะ ก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยตามรุมจีบดาคิเยอะมาก แต่ที่ไม่ได้เป็นนางแบบอะก็เพราะเจอโดมานี่แหละ เพราะว่าโดมาเปลี่ยนทั้งกิวทาโร่แล้วก็ดาคิให้เป็นอสูรแม่พี่เพนก็ยกดาคิให้เป็นอสูรสุดแซ่บ number one ละกัน ทำไมดาคิกลายเป็นอสูรทำ
ทุกคนครับวันนี้ผมมีคำถามถาม
อืม โอเคนั้นเราจะเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วกัน
ตอนเจอกันกับ
ทุกคนครับวันนี้ผมมีคำถามถามเช่นเคยนะครับทุกคนคิดว่าที่ขุด
นะ เราก็จะกินไปด้วย
pickaxe netherite เนี่ยจะโดนทำลายจากอะไร ระหว่าง ที เอ็น ที กับลาวาแล้วก็ไฟแล้วก็กระบองเพชรบอยคิดว่า pickaxe netherite เนี่ยจะโดนอะไรไหนทำลาย
บอกเลยว่า ที เอ็น ที
โอเค ถ้าบอยรู้แล้วเป็นไงเราดูกันเลยดีกว่า อ่ะขั้นแรกผม enchant ก่อนอ่ะ enchant ได้แบบมันแบบขังๆหน่อยบอยบอกที
พีเอ็นทีเหรอ พี่เอ็กเนเธอร์ไลท์
เอ็น ที ใช่ไหมเต็มโยนไปแล้วอ่ะ บอยกดได้เลยตุ้มเรียบร้อย
ไม่เชื่อ
ไหน อ้าว บอย pickaxe ยังอยู่ว่ะบอยเดาผิดว่ะโอ้โห
ไม่เป็นไรเลย
เสียใจด้วยนะ ต่อไปลาวาปึ๊บยังไง อ๋อยังรอดอยู่ ลาวาก็ไม่หายครับ ต่อไปเป็นไฟนะทุกคนปึ๊บ อ้าวเฮ้ย
ก็นั่นไง Netherite แข็งแกร่งกว่า diamond
มันก็ยังไม่โดนทำลาย มาครับต่อไปอันสุดท้ายกระบองเพชร
บองเพชร
อ่ะ ปึ๊บ อ้าวอ้าว
ได้
ทุกคนครับวันนี้ผมมีคำถามถามเช่นเคยนะครับทุกคนคิด
บองเพชรได้ไงวะ
ตอนเจอกันกับเพื่อน
โอเคกินไอติมหมดแล้วนะ โอเค เราจะมาเลื่อนดู TikTok กัน แค่เนี้ย ไม่ดู
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่มีเกมมาเล่นกับครอบครัวค่ะเกม
ไม่ดู ไม่ดู ดูไปแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ดู อ๋อ ใครเดาออกบ้าง เสียงที่หนึ่งเสียงใคร ไคจิโร่เสียงที่สองคาดาโอ เสียงที่สามเซนิสึ เสียงที่สี่อิโดสุเกะ โอ้โห เสียงที่ห้าเกนยะ แค่นี้ทุกคนสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะ บ๊ายบาย ฟ้าร้องแล้ว bye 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 เดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ bye bye